สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคน พบพอกับซ่อง
สบายดีป่าลุง
สวัสดีพี่น้อง
เฒ่าแม่พาแซ่บพี่น้อง
แซ่บแบบรัวๆแซ่บแบบบ่ยะ
แม่น แซ่บเบ็ดละลัว ปาดเปิดมาก็สิเห็นเลยพี่น้องเอ๋ย เฮ็ดก่อยามลมหนาวพี่น้อง
เดือนสอง
โพดโพ
ออกตลอด
เดือนสิบสองก็ยังได้กินเห็ดพี่น้อง
แม่น โพดอะไรเนาะป้าเนาะ
สั่งปลูกไว้
<laughs> เกิดมามันก็เห็นปีนี้แล้ว
อืม
<laughs> แล้วข่าวเฮ็ดยังออกอยู่
บอตะกี้ข้าวป้าอยู่กรุงเทพเนาะเดือนสิบสองก็ไปเก็บเห็ด
มีบ่ป้า เออ
ตอนไต่ มันคนโลกเลย
อันนี้เห็นกับโตเลย ทางนั้นก็สิเป็นมันพี่น้อง
มันพี่น้องมันไผ
มันสาวนัด
อืม
นั่นมันบ่าวตายเอามาให้เพิ่นว่าแม่ย่าเพิ่นเอามาให้แล้วเพิ่นก็แบ่งมา มันแซงว่าซั่น
มัน
เพิ่นเอามาให้วันเสาร์นี่
มันแซงได้เลย
เออมันแซง
สรุปมวยก็ได้หนูปะลุงเลย
ป้าน้องมวยก็ได้หนูมา
น้องมวยกับบ่น้อยหนา
บ่น้อยหน้าหิงกระเต็ก
หนูกับปลาแดกปลาลุง
ป้
โอ้
เลย
าดหนูกับปลาแดกมีแต่ของแซ่บๆพี่น้องป้าดจักโตน้องมวยอะนะ
หาโตปะลุง
ป้าดสิไปกินได้หมดบาดนี่พุ่นน่ะ
ล้างหนู
ลอกอันเฮ็ดมาเรียบร้อยถ้าแต่พักหรือว่าปิ้งเลยโลดเนาะ
แม่น ควักเครื่องในออกเรียบร้อยปะลุงเลย
แม่
อืม
เฮ็ดให้เรียบร้อยสำเร็จแบบว่า
ใช่แต่บอกกลัวแม่หยานะเฮ้ย
<laughs> อันนี้
ยังน้อยหนึ่ง
อันนี้แล้วแต่มักเพิ่นว่าเรื่องเธอบ่อยากปิ้ง <laughs> ก็
น้องมวยประกล้าศลงมือปะลุงว่าคอยกินเค็ม
<laughs>
ย่านใส่ยาขา
แม่น
แต่ละคนกินบ่คือกันเนาะ สิเฮ็ดเมนูหยังป้ามื้อนี้ สิเฮ็ดแนวใดมันนะ
น้องมวยสิแกงเห็ด
น้องมวยสิแกงเห็ดพี่น้อง
ส่วนมันนี่สิหนึ่ง
มันสินึ่งหนูนี่เด้
รู้จังหวะเฮ้ย
หนูยังบ่ได้คิดพี่น้องเอ้ย
บ่ผักมุกใส่อันตีบ่
หนูนี่คิดไว้ซะก่อนเห็นเมนูก็คือนึ่งมันกับแกงเห็ดก่อ
นั่นแหละ
แซ่บแน่นอนเมนูมื้อนี้ แต่ว่าหนูนี่ก็ต้องเฮ็ดแน่นอนแต่ยังบ่คิดบ่ออก
แต่ยังคิดบอกว่าเฮ็ดเมนูหยังเนาะ
แม่น ต้องใช้เวลาคิดอีก <laughs> เพราะว่าคนกินหนูในเรือนสิมีอยู่ สามสี่คนป้าก็กินอยู่ป้า
บ่
ป้าก็บ่ได้กินเรื่องของเรื่องนะ
กินไว้นะ
เคยลาก็โอ้ย เว้าง่ายๆก็บ่ได้กินคือกันสิมีแต่ลุง กับลุงมินเนาะ ประมาณสองคนนี่บ่จัก น้องสลาก็กินอยู่พอเจ็บๆเฮาก็เลยเออ
ฉันเจ็บ หางมันหันเข้าปากบ่ควัน <laughs> ปิ้งก็ได้มันรูนแล้วก็กิน
เขาเจ้าว่าเขาพูดอันนั้นเนาะเขาเวลาเขาเผาน่ะเนาะเขาเผานะเขาสิกินทั้งหางแหละกับไข่หำมัน
แต่ห้ามคนบ่กล้ากินแต่ห้ามมัน
เซะเขาว่า อันนี้อยู่เคยหลาอยู่กับป้าบัดคนบ่กินหนูให้บ่พากันเฮ็ดแล้วคันแนวนี้
ปากกะเนตอีกอ่ะ
<laughs> ย้านบ่ถูกใจคนอยาก
แม่
น้องเฮ็ดก็บ่มีไผชิม น้องมวยกินหนูอยู่
กินป่ะลุงเลย
เออน้องมวยกินหนูให้น้องมวยเฮ็ดจัด
กบอันเนี้ย
ยังป่าน
ทำยังไง
กบบ่นั่นน่ะ
กบประสอง
ไผเอามากบนี่
บ่าว ห้องบ่าวลูกคือว่าทั้งกบทั้งเห็ด
เออเออหังเบาลุงบ่เฮ็ดนะ
อืมกับกบ
เออพี่น้องของเบาลุงนะมีกบกับเฮ็ด
มาแล้ว
นี่ ของน้องมวยมีปลาแดกกับหนูพี่น้อง ของเบาโมก็มีหนูคือกัน ของเขาสาวนัดมีมันและของเบาลุงมีกบ
อืม
กับเฮ็ดก่อปุ้ยตกลงเฮาบ่ได้ไปหาหยังเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้องขอ
เขียนลูกร้านมากิน
อันนี้ฮะเออเฮาเว้าความจริงอันนี้ แต่ว่า ไปอยู่แต่ส่วนหลายเฮาไปน่ะสิเป็นพวกหน่อไม้เนาะ คันมันนี่จักสิไปขุดอยู่ไส
อืมขั้นนั้นพอย่อยมาไว้มันเลย
หมู่จัก เออหนูนี่ไว้ให้ลุงมิ้นเฮ็ดเพราะว่าเคยลาก็บ่ได้กินป้าก็บ่ได้กินก็ บ่มีไผซิมว่าง่ายๆซะ
เฮ็ดบด
แต่แต่แต่อยู่บ้านก็ลางเทื่อก็ใส่ได้พวกแกงเห็ดปวกนี่
ใส่กันเฮ็ดบดเนาะ
เขาเจ้าก็ใส่มักใส่
เฮ็ดปวกเฮ็ดอันนี้เขาใส่
แล้วแต่คนมักว่าง่ายๆซะ แต่อันนี้นะ บ่ได้ใส่พี่น้องน้องมวยว่าใส่บ่
อ่าตับโต๊ะ
อ่ะเป็นหยังป่ามันปุย
ว่า
น้ำลายบ่หรือว่ามันเป็นอะไร
มันเป็นยางได้หยังเห็ดมัน
แม่น้ำลายบ่หรือว่าแนวใด
เออน้ำน้อยกับ
มันมันยางมันเนาะ มันเลยปูม
น้ำนัวมันออกเบิด
<laughs> หนาวหนาว ไปน้ำเขาบ่ไปใส่หนูน่ะ
บ่
บ่เขารอน้องมวยก็ไป
บ่ได้ไปเขาไปนอนนอนอยู่กลางป่าโอ้บ่กล้าไป
อืม ได้ยิน เอาอยู่อยู่บ้านนี่บ่หรือว่าไปแล้วไปนอนอยู่พุ่น
ไปไปนอนอยู่บ้าน
เออไปอยู่แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้ไปหาน้ำเขา
ป่าต่อ เออบ่ได้ไปนำเขา
เออ
เขาเราไปเราไปต่อ
เอาเราไปนอนป่า ได้ยินนั่นบ่าวโม่ว่าพากันไปนอนอยู่ไร่นาอยู่ป่าว่าซั่นหนาวก็หนาวว่าซั่น
เขาก็ดังไพ่เอา
เออดังไฟพร้อมพอง
ผ้าห่มก็บ่มี
เออ
บ่ได้ถือไป
เจ้าอ้อนแต่หนูมันหลายเนาะ
แม่
ผัดบ่แพงพี่น้องเบาโม่ว่า
เขาขายอยู่บ้านอันสหาโตต่อสามสิบพัน
น่ะคือบ่ซื้อมาขายอยู่บ้านเฮา
บ่ได้สั่งเขา
โอ้ยบ่สั่งเว้ยเอามาขายอันตลาดบ้านน้อยปังน่ะดิ ได้ขายได้ตัวละ ห้าพัน กีบกำไรเลยดิตัวหนึ่งได้กำไรอยู่
มันอยากอันนั้นหนาวไว้ได้ปูย มันอยากหนาวไว้
เนาะเพื่อจะมาฮอดเนาะ
มันมันถือหนามแหงคนมันหันออกยากหนาว
อืม เฮาก็หาเอาตัวเป็นแหละ ตัวเป็นผัดหายากอันนี้เขา
ไป หายากไป
อืม มันก็เจ้าก็ใส่กับดักเนาะ
แม่
ถือกะลีพี่น้องหนูอยู่ผู้หนูหลายอยู่บ้านเฮาโอ้ยสิบลางน่ะบ่ได้กินดอก อันนี้ถือแทบทุกโต
อันนี้ อันนี้หกสิบลางหกสิบกว่าลาง
โอ้ หนูก็ได้หกสิบกว่าโต
แม่น
คู่ลางเลยเนาะ
แม่น
ถือคู่ลางเลย
ล้างอันกับเสียสองกับสามกับ
ลงบ่ลงหม่องไว้บ่
ลงบอลไทย ป้าโท
นน้ำลายบ่จ๊ะ
มัน มันบ่ได้มีน้ำ <laughs> มันก็มีน้ำลงนี่
ใช่
มันก็บ่ได้ลายปานใดเด้อปู่
ขืนมึงเนี่ยพี่น้อง หนึ่งมันมันคือเป็นจังซี่อันนี้ ตกลงมันหนึ่งหรือต้มมัน โพดโพ นี่พี่น้อง น้องมวยเพิ่นสิโชว์ฝีมือแกงเห็ด
มาหอดกันล่องประแดกใหม่เลยปลาลุงเอ้ย
อันนี้บ่ปลาแดกใหม่
แม่นกิน
โอ้กินเป็นตากินสมแซ่บเนาะ
แม่น ห้ามประกาศใส่ร้าย
แกงก็แซ่บเพิ่นว่าอย่ามันเค็มบ่
แม่นอย่ามันเข้มกับแม่นกินมันแห้งกับแม่น
บ่เกี่ยวกินมันแห้งนะ คันยามมันเค็มโอ้บ่เค็มดอกว่า เวลาว่าเป็นตาแซ่บนะ กินห่วยๆเอามาแต่บ้านบ่
แม่น
ปลาซี่เขาเจ้าบ่หรือปลาไหนา
ปลาเซ่ปลาเดิน
ปลาเดินเนี่ยใด
ปลาเดินไม่ว่าน้องกว้างๆนะ
เออน้องก็
จะหาสิว่าได้
น้องกว้างๆแล้วเขาเจ้าเอิ้นเดินบ่
แบบมันมันแบบน้องถั่วมะเทียบเดียวแบบคือน้ำคลองอะไรอย่างนะปู
เออเออคล้ายๆซุยเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันบ่เลิกปานใดบ่หรือเลิก
เลิกปะ
เออปลาหลายบ่
มีเกาะมีดอนคืออันใด
เออคือ
เขาเลยเอิ้นเดิน
เออคือซุยโลดเนาะ
แม่น
คือซุย ปลาเดินพี่น้องปลาเดิน
สิว่าห้วยก็บ่แม่นเพราะมัน
เขาเจ้าให้หาอยู่บ่ปลา
แม่น ใส่หม้องเอา
เออ อืม จะว่ามี ปลาโดใหญ่บ่จัก
ตามไปด้วยเป็นนัวปะลุง เป็นนัวแซ่บก็ต้องใส่บ่หลายปานใดปะลุง
แป้งนัว แม่นเพราะว่าแนวใดมันก็แซ่บเนาะ
<laughs> แม่น
ใส่หลายมันสิ
อะไร
บ่แซ่บเด้มันหลายเกิน
มันก่อนอยู่ในบ่วงนี่
อ่า แป้งนัวติดบ่วง <laughs> บ่วงเปียก นี่หน้าตา ใส่ครบทุกอย่างแล้วบ่
ย่างแต่ผักปะลุง
ผักติ้วมีอยู่ตกลง
ผักติ๋วบ่มี
บ่มีบ่
หาบ่ทันเลย
เอาผักติ้วใส่พี่น้องไอ้บาดนี้ ติ้วลงไป ใส่ผักติ้วกับผัก คุณตรูใบแมงลัก หรือว่าภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นผักอีตู่
ถ้าอยากห้องมันแบบบ่น่าเกลียดนั่งตู้
นางตู่พี่น้องผักนางตรู
<laughs>
กินกับขนมจีนแซ่บกินกับข้าวปุ้น ใส่ให้มันหอม ให้มันหอมมันแซ่บพี่น้อง
ผักกับเห็ดนี่สำคัญปะลุงไว้ความหลาย
ข้อยว่าผักหลายกว่า <laughs> บัดแกงมาตักปึกกินแล้วคนหาเห็ดบ่มี เพราะว่ายามนี้ถือว่าได้กินนี่ถือว่าดีแล้วเห็ดเนาะ ปกติหายาก อันนี้ยังมีอยู่แต่ก็ พอดีนะ พอดีแซ่บ คันแม่นเว้านะจี้ป่นซะ
เห็ดก่อเนาะ
แม่นเห็ดก่อ แซ่บได้จี้ป่นก็ได้
เดินหูขนมเหลือง
แต่เห็ด ต้องซิม
เห็ดไข่ ซีมเพิ่นว่า รสชาติจะเป็นแนวเหลอ
ฮะเถอะนัวลิ น่าใส่เป็นนัวบ่หลายปะลุง
แซ่บขนาดบ่
แม่น
อ่าแซ่บอีหลีพี่น้อง
ให้ต้องเติมปลาแดกนั่นนะ
<laughs> ปานว่าบ่ได้อยากใช้หลายอยู่
ยันมันเค็มปะลุงเพราะว่าน้องมวยเคยเห็ดเค็มน้องเบ้ามือไว้ก่อน
อ่า ต้องระมัดระวังบ่
แม่น
มั่นใจบ่
ระมัดระวังในการเฮ็ดหน่อยหนึ่ง น้องหมวยว่า
ปลาแดกกินแห้งได้ใจ เป็นนัวก็แบบได้ใจเลย
อิหยังก็ได้ใจบ่
แม่น
อ่าสุกแล้วตักมากิน เอามักพริกนะเอาลงน้ำลังบ่เดี๋ยวนี้
มันบ่เผ็ดปะลุงเอ้ย
บ่ก็แล้วว่าลืมมักพริกซีมไปแล้วผมก็เห็นตักมักพริกลงไปอ้าว
เพิ่มรสชาติแบบ
เอารสจัดๆโลด
จัดจ้านจักหน่อย
เอารสจัดๆโลดมันยังคัก
ถ้า ถ้าเห็ดอันเผ็ดแห้งอะคนเป็นกระเพาะสิกินบ่ได้ปะลุงเอ้ย โอเค
รสจัดๆมันยังแซ่บโอเคเรียบร้อยบ่
พอ แม่น
และหน้าตารสชาติก็ต้องแซ่บอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ลาแล้วพี่น้องขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งเอานะก็เสียข้าวตู้เย็นไว้เนาะ เพราะว่าบ่มีคนเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
แม่น ผู้อยู่ไงเฮ็ดบ่เป็นแล้วก็บ่ได้กิน
เออ แม่นผู้เฮ็ดเป็นอยู่แต่บ่ได้กินก็เลยบ่เฮ็ด ยันรสชาติมันบ่ถูกปากคนกินเนาะไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าสบายดี น้องเท